สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสนามบั้งไฟบ้านสร้างแป้น อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ ไปเบิ่งสนามกัน บรรยากาศหน้าบ้านครับผม โอ้ เต็มเลยครับ อันนี้ก็หน้าบ้านครับ เต็มยาวทางพุ้น จุดไปแล้วสองบั้งครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศทางเข้าสนามครับผม ใกล้ๆ บ้าน อาจจะสั่นแน่นะครับ ใกล้ๆ บ้าน เดี๋ยว สร้างแป้นครับ ทางเข้าสนามครับผม บั้งสามนะครับ บั้งที่สอง หนึ่ง สอง ไปแล้ว ตอนนี้เวลาก็ประมาณใกล้เที่ยงแล้ว เที่ยงกันแล้วครับ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว นี่ โอ้ รถหลายแฮง หลายแฮง คึกคักครับ พี่น้องมาหลายครับ โอ้ เต็มฮอดข้างในเลย นี่ บ่มีค่าบัตรครับผม บ้านสร้างแป้นนะครับ บุญประเพณีครับผม นี่บรรยากาศด้านในสนามเฮาก็มีพ่อค้าแม่ขายหลายครับ เดี๋ยวพ่อนายจอดรถก่อน โอ้ ร้านค้าร้านขายหลายครับ มีอรัญชัยเบิกฟ้า สายน้ำเกลือครับผม เด็ดๆ ของเฮา ทีมงาน ศูนย์อำนวยการ นี่ของบ้าน เฮ้ย เดี๋ยววันไหนพาไปเบิ่งหม่องฐาน ไต่ไปฐาน ไปฐาน เดี๋ยวพาไปฐาน ไปเบิ่งอยู่ฐานเนาะ โอ้ พี่น้องหลายครับ พี่น้องหลายครับ กำลังสิเอาขึ้นฐานครับ บั้งที่สาม โอ้ ของ พ่ออำนาจครับ พ่ออำนาจ ชาติภูธรครับผม ของบ้านสร้างแป้นเฮาครับ บั้งไฟนำเข้า หำแหล่ บั้งที่ 3 ครับ หำแหล่ รอชมกัน
กัปตันทีมงานของอรัญชัยเบิกฟ้า เตรียมเคลื่อนพลเข้าฐาน
โอ้ อรัญชัย
เตรียมเคลื่อนพลเข้าฐาน
อรัญชัยบังหน้า อรัญชัยสู้ 100 เปอร์เซ็นต์ อรัญชัย แม่น
เป็นหน้าที่ของ
ฟังทางพุ่น คนหลายแฮง
กับทีมงานพี่เลี้ยงกำลัง
ผมก็เลยมาเบิ่งอยู่ด้านข้างครับ ใต้ฐานนี่แหละ วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ครับผม อันนี้บั้งไฟหำแหล่ครับ เข้าสู่ฐานเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับ
ลงใกล้ๆ ได้หรือหลาน คุณทำได้ไหม
เอา
หำแหล่ สาม สอง หนึ่ง ไป
สาม สอง หนึ่ง โอ้ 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 เอ้ย งามแฮง
สุดยอด
เออ เอา รอชมเวลาครับผม โอ้ย เหมือนทีมงานครับผม โอ้ย ปรบมือแปะๆ เลย สุดยอด
เบิ่งกันไปนะครับ เบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปครับ ลุ้นเวลาบาดนี้
ทำไหน หมานหรือบ่หมาน
ลุ้นกันไป โตะหมู่ตบมือแล้วครับคุณ 310 แล้ว
ลุ้นกันแบบระทึก
ประมาณ 40 กว่า
มันลงมาแล้ว
50 50
คนมันก็อย่างหางมัน
ลงยูคามาแล้วครับ
30 สอง สาม สี่ ห้า
40 กว่า 45
เจ็ด แปด เก้า 40 ผ่านไป
40 ผ่านครับ 340 เออ
ตามลงมา
ล่ำบ่ล่ำ แต่ว่าติดควันมาตลอด เบิ่งได้ชัดเจน
กินบ่หลาย แข่งกิน
ไฟบ้างนี่เห็น
กินบ่หลายแต่กิน โอ้ 348 ไปครับ
บ่2 ปีให้หลังโอ้
อันนี้บั้งซีเนาะอรัญชัยเบิกฟ้า โอเคครับกำลังนำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิได้จากวิบั้งที่4ครับผมบันสังแปนวันที่5 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ติดตามชมกันครับ
เป็นกรรมเด็ดของกลุ่มเยาวชน จากนครสังแป้น
นครสางแป้นครับผม
อยู่ที่4ลำดับที่4ได้รับเกียรติจากไทยบังไฟ
อยู่ที่ 4 ลำดับที่ 4 โอเค เอา
สูง
มาเอา
ไกล
24ครับผม24อยู่ที่24 24โอ้24 24น่าสนได้24 24เด้อ
พุ่มล้นสวรรค์ทรงออกประกวด
23 24ว้าราคาเนี่ย23 24ก็หลาย เอา
3 2 1ไป
โอ้ยที่ลี่เลยครับอรัญชัยเบิกฟ้า
สุดยอดในการเดินทาง
เบิกบรรยากาศเบิกบรรยากาศทางหุ่นเด่นดวงงงเลยหุ่นลุงประสิทธิ์ครับผมทีมงาน บันสังแป้นครับผมทีมงานบันสังแป้นหมู่6ครับผมอรัญชัยเบิกฟ้าที่หลีเลยครับผมเดี๋ยวรอดูเวลากัน บรรยากาศทีมงานครับผมหุ่นฟ้อนแล้วทั้งหุ่นฟ้อนเลย
ผู้ยานกันมันบ่มีอาการก่อน
หุ่น
มันดีงามงาม
อุ้ยงามแห้งครับผม
โจขอสู่ดีมาก
สุดยอดของการเดินทางติดเรียบร้อยครับ
ลำตัวของสราชวงศ์แม่นนั่นล่ะย่านแม่นของ
เลยอรัญชัยเบิกฟ้างามแห้งทีมงาน
แม่น
ดีใจงาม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 ทีมงานสราชวงศ์ ดีใจโคโคเบาดี
เดี๋ยวเอาเงินเพิ่นละปฏิว่าเบาแมงหยังจะได้300ก็จะว่าอีกนะอีกเบาแล้วก็ต้องได้ตังค์น้ำนะครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเมียบมางามแม่งเนาะ
ท่าเดียวเลย
เออ
15,000แล้ว
ท่าเดียวเลย
เบิ่งเลข60
70 70 8
เป็นไรอยู่ทุ่นพุ่นนะครับ
เลย
60ซ้ำกู
บ่7กับ8นี่
พุ่นลงมาพื้นแล้วลงมาพื้นแล้ว
โทษ
เออ
เขาก้างบัดสงย่างเลยตัวนี้
เออ
70กับอันนี้
ตามลงมา
เอารอฟังเวลา
360
360
โอ้ย นี่ละกินเอาจังซี่ละ
บ่เคยเป็น
เอาซ้ำนี่นะเนาะ
ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ
ไปสวมเขาสิไล่เจ้าขึ้นมาได้บัด
เอาหลายๆ ซ้ำนี่พอแล้ว
เอาบ่ เอาบ่ บ่ให้เอาบ่
เอาดิ 300
ไฟคุ้มไฟ
กับทางกองอำนวยการอยากจะคุยเสวนา
ไปครับ คนหลาย
กับน้องเชิญนะครับ
ไป คนหลายแฮงครับ เดี๋ยวพ่อนายสิขออนุญาตเดินทางกลับบ้านนะครับ แต่ว่าบั้งไฟยังมีหลายครับ อีก 10 กว่าบั้ง อู้ คนหลายแฮงครับผม พ่อนายขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ โอ้ คนหลาย คนหลายครับ
มาเที่ยวการเที่ยวงานโชคหมาน มีความประสงค์
ถ้าชอบคลิปของพ่อนายและน้องชีวา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดครับ เพื่อให้ช่อง Cheeva Channel นั้นแจ้งเตือนไปให้ทุกๆท่านว่าทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม